ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสอนในเรื่องของการสร้าง YouTube นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการล็อกอินนะคะ Gmail ก่อนนะคะ เราจะใช้ Gmail ตัวไหนให้ทำการล็อกอินไว้ก่อนนะคะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ YouTube ในส่วนของโปรไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกของคำว่าสร้างช่อง จากนั้นจะมี pop-up ถามในเรื่องของการสร้างช่องขึ้นมานะคะ ก็ให้คลิกที่เริ่มต้นการใช้งานนะคะ จะมี2ด้าน ด้านซ้ายนะคะ ใช้ชื่อของเราก็คือชื่อที่เราใช้เป็นบัญชีปัจจุบันนะคะ หรือเราจะใช้เป็นชื่อที่เราสร้างเอง เราเลือกด้านที่2นะคะ เลือกสร้างเองนะคะ จากนั้นเราตั้งชื่อช่องนะคะ เมื่อเราได้ชื่อช่องแล้วนะคะ ชื่อช่องนี้เราสามารถใส่ได้ความยาวจนถึง 100 ตัวอักษรนะคะ จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าเราต้องการที่จะใช้บัญชีนี้นะคะ แล้วกดสร้าง จากนั้นตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะอัปโหลดโปรไฟล์นะคะ ก็เราเลือกรูปได้นะคะ แล้วรูปที่ใช้ในการสร้างโปรไฟล์นะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมเนี่ยจะอยู่ในรัศมีนะคะ ของภาพที่เป็นจัตุรัสก็คือกว้างยาว 800 x 800 พิกเซลนะคะ ส่วนบอกเรื่องราวตัวนี้จะเป็นในช่วงของอธิบายว่าช่องของเราที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ จากนั้นตรงด้านล่างก็จะเป็นการเพิ่มลิงก์ไปยังเว็บไซต์นะคะ จะใช้ลิงก์ของเราเนี่ยตัวนี้นะคะ จะเป็น URL ของ Facebook หรือว่าจะเป็น Twitter หรือว่า IG นะคะ เราจะตั้งค่าทีหลังก็ได้นะคะ เราลองคลิกตั้งค่าทีหลังนะคะ จากนั้นจะเข้ามาสู่หน้าของ Channel นะคะ ตัวนี้แหละคือช่องของเรานะคะ ต่อไปทุกคนก็สามารถที่จะสร้างนะคะ โดยการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในครั้งหน้านะคะ ว่าเราจะอัปโหลดคลิปวิดีโอได้อย่างไรนะคะ
พบกับคลิปต่อไปได้ที่ช่อง Kruzah Channel ค่ะ